ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ
ผู้รับการประเมิน นางสาวอภิญญารัตน์ โพธิ์รัง ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองสำราญ สังกัดกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นางสาวอภิญญารัตน์ โพธิ์รัง เกิดวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2521 อายุ 43 ปี 7 เดือน ที่อยู่ เลขที่ 15 บ้านหนองสำราญ หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตรบัณฑิตวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิตวิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ตำแหน่ง ครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองสำราญ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่ง ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองสำราญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ2วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองสำราญ สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ 8 ปี ข้อมูลการปฏิบัติงาน ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1 โดยรับผิดชอบจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 6 กิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่รับผิดชอบเพิ่มจากการสอน เป็นเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 5 ศูนย์ และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้เข้าร่วมประชุมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตรประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือกออกแบบผลิตจัดหานำไปใช้ประเมินผลและนวัตกรรมสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเต็มคุณภาพเป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษากำหนด
เร็ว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  เร็ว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 ใครจะเสร็จก่อนเร็ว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  เอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเร็วเร็วค่ะเร็วเร็วให้มันถูกหน่อยเลย เร็วค่ะเร็วเร็วใครจะเสร็จก่อนกันถ้าเสร็จแล้วก็ยกมือนะคะ อ้าวแข่งกูเร็วๆหน่อยครับผม
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศชั้นเรียนสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับสถานศึกษา โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียนรักษาความสะอาด สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลศึกษานอกสถานที่และเยี่ยมบ้านพบปะกับผู้ปกครอง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเองร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้พัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมการอบรมประชุมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนางาน ทำให้สามารถดำเนินความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามแบบอย่างวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอนจะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียนผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ